วันนี้นะคะเราจะมา unbox realme 10 Pro 5G Coca-Cola Edition กันค่ะ ก็อยู่ในมือแล้วตอนนี้นะคะสำหรับ realme 10 Pro 5G Coca-Cola Edition นั่นเองนะ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นแบบรุ่นพิเศษมากๆ เพราะว่าวางจำหน่ายแค่ 6,000 ชิ้นทั่วโลกเท่านั้นนะคะ ในไทยเนี่ยก็วางขายจำนวนจำกัดด้วยนะ รุ่นนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับสโลแกน Cheer for Real อีกด้วยนะ เดี๋ยวด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงจะว้าวขนาดไหน ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากตัวกล่องนะคะ ด้านหน้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าโทนสีของกล่องเนี่ยก็คือเป็นแบบเอกลักษณ์มากๆเลยของ Coca-Cola นะมองมาก็คือตะโกน Coca-Cola มาเลยนะ ด้านล่างตรงนี้ก็เขียนไว้อย่างชัดเจนนะคะ ด้านบนตรงแถบนี้ก็จะมี realme นะคะ กับโลโก้ของ Coca-Cola เนี่ยอยู่คู่กันแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าคือสวยงามมากนะสำหรับตัวกล่องนะ มาที่ด้านข้างบ้างดีกว่านะด้านนี้ก่อนเลย ด้านนี้จะมีเหมือนเป็นแบบคล้ายๆ feel ขวดโค้กนะแต่เป็นน้องแมวคือน่ารักมากๆนะคะ เป็นแบบเหมือนเป็นมาสคอตของรุ่นนี้เนาะน่ารักมากๆเลยมีสัญลักษณ์ realme อยู่ตรงนี้มี Coca-Cola อีกอันหนึ่งนะคะ ซึ่งด้านบนนะคะก็จะมีคำว่าเรียวเหมียวอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นชื่อของน้องเหมียวตัวนี้นั่นเองนะน่ารักมากๆเลยนะคะทาสแมวอย่างไม้นี่คือถูกใจสุดๆ มาที่อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นขวดของ Coca-Cola นะคะ แล้วก็ใส่หลอดเอาไว้นะน่ารักน่ารักเป็นกิมมิคนะคะ แล้วก็มีโลโก้อีกเช่นเดิมนะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ อาจจะเรียบๆแบบนี้เลย แต่ว่าเป็นสีแดงที่สวยงามนั่นเองนะ เรียกได้ว่ากล่องนี่คือทำมาสวยงามเลย มาดูที่ด้านหลังบ้าง ด้านหลังนะคะก็ยังคงมีลูกเล่นให้อยู่นะ มีขวดเป็นกระป๋องของ Coca-Cola อยู่ตรงนี้เล็กๆน่ารัก แล้วก็มีโลโก้ให้อีกเช่นกันนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะ เขียนว่า realme นะคะ Design Studio นะ เขียนว่า Real เหมียวตรงนี้อีกนิดหนึ่ง นี่น่ารักมากๆเลย มาเปิดดูข้างในกันเลยดีกว่านะฮึบ ได้แล้วนะคะ ไหนดูซิมีน้องเรียวเหมียวอยู่ด้านในตรงนี้อีกด้วยนะ คือ detail ดีมากๆเลยนะสำหรับกล่องคือน่ารักไปหมดเลย เดี๋ยววางน้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะอุ้ยเปิดออกมานะคะ มีซ่อนน้องเรียวเหมียวเอาไว้ให้อยู่ตรงนี้ด้วยนะ ตัวใหญ่พอสมควรเลยฮึบเอาน้องออกมา ฮึบอุ้ยน่ารักมากๆ นี่เป็นสี Coca-Cola เลยนั่นเองนะคะ น่ารักสุดๆ นี่ให้ดูอุ้ยน่ารักอ่ะ มาดูด้านในกันดีกว่าค่ะสำหรับ realme 10 Pro 5G ของเรานะ ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าของกล่องตรงนี้เนี่ยคล้ายๆกับตัวกล่องใหญ่เลยก็คือเป็นดำแดง มีโลโก้เขียนอย่างนี้นะ ตรงนี้เขียนว่า 10 Pro 5G ฟอนต์สวยมากอะในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีบอกเลยว่าหน้าจอ 120 เฮิร์ตซ์นะคะ แล้วก็กล้องเนี่ยความละเอียดสูงสุดถึง 108 ล้านพิกเซลเลยนะ เป็นแบบ Pro Light ชิปเซ็ต Snapdragon 695 5G ด้วยนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วที่ 33 วัตต์อีกด้วยค่ะ ให้รายละเอียดมาชัดเจนเลย กล่องคือสวยงามมากมาดูข้างในเลยดีกว่า ชิง โอเค กำลังสงสัยว่าเขาให้เราดึงอย่างนี้หรือเปล่านะ หรือว่าเปิดอย่างนี้อะเรายังไม่อยากทำลายเราเอาเขาออกมาแบบนี้ก่อนละกันนะคะอุ้ยสวยงามมากเลยนี่เป็นขวด Coca-Cola แบบนี้เลยนะคะ กล่องนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นพวกคู่มือนะคะ น่าจะมีเคสอยู่ด้านในอะเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนดีกว่า ดูตัวเครื่องก่อนเลย มา เริ่มต้นเปิดออกมาเลยอุ้ยสวยงามมาก โอ้โห พรีเมียมสุดๆวิสวยมากทุกคน ตัวเครื่องด้านข้างเนี่ยก็คือเป็นขอบตัดตรงนะคะ สีเนี่ยก็คือสีดำแดงอย่างที่บอกจริงๆ มีแบบเขียนว่า Coca-Cola ชัดเจนนะคะ Coca-Cola Edition อย่างแท้จริงมีสัญลักษณ์ realme อยู่ตรงนี้ด้วย สวยมาก สวยจริงสำหรับสีของเขานะคะ ตรงรอบโมดูลกล้องของเขาเนี่ยก็มีแบบเพิ่ม detail นะคะ ใส่ขอบสีแดงเข้าไปอีกให้ตัดกันเป็นดำแดงอย่างแท้จริงเลย สวยสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของดีไซน์นะ อุ๊ย มาพอเปิดเครื่องขึ้นมานะคะ มีธีมเป็นของตัวเองด้วย มีน้องเรียวเหมียวนะ นี่เลยน้องคนนี้ มาอยู่ที่หน้าจอของเราแบบนี้เลย น่ารักมากอุ้ยสวยมากสวยมากนะคะอ่ะมีธีมของตัวเองอ่ะที่แน่ๆที่เห็นตอนนี้นะคะ ก็เป็นธีมพิเศษ อุ้ยดูสัญลักษณ์ไอคอนต่างๆ ก็คือเป็นแบบธีมของเขาเลย สวยมาก โอเคมาดูตัวกล่องก่อนกำลังจะตื่นเต้นกับเครื่องนานเกินไปแล้วมาค่ะ ตัวกล่องนะ เปิดออกมามีอะไรให้เราบ้าง มีอะแดปเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชาร์จไว 33 วัตต์นะ แล้วก็เป็นสายชาร์จนะคะ เป็นแบบ USB Type C ให้มาเรียบร้อยนะ ครบถ้วน รวมถึงเคสนะคะ ให้มาแล้วไม่ต้องไปหาเพิ่มเติมนะ
Okay.
ง่ายๆแบบนี้เลยอะทีนี้เรามาดูกล่องนี้กันบ้างดีกว่าว่ากล่องนี้คืออะไร ฉีกกันเลยอุ้ยเอาขาดเล็กน้อย <laughs> มีอะไรบ้างนั้นมาลุ้นกันอุ้ยอย่างแรกเลยก็คือสติกเกอร์นะน่ารักมาก เอาไปแปะกันได้เลยนะคะ คือสติกเกอร์สีสวยมากนี่โอ้ชอบอะสติกเกอร์คือน่ารักสุดๆอะอย่างแรกเป็นสติกเกอร์ก่อนนะคะ ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ถัดมาคู่มือนั่นเองนะคะใดๆอันนี้ผ่านไปได้เลยนะ มาดูชิ้นนี้กันดีกว่า อันนี้นะคะก็คือจะเป็นในส่วนของเข็มจิ้มซิมอยู่ตรงนี้นะ สวยงามเลยเนี่ยขอดูซิว่าเอ๊ะเราจะเอาเขาออกมายังไงกันนะฮึบเดี๋ยวนะโอเคอันนี้หยิบออกมาได้นะคะ การ์ดอันนี้คืออะไรนะ การ์ดอันนี้นะคะคือขออ่านก่อนนะ ในงานบอกว่าเป็นงาน collaboration กันระหว่าง realme กับ Coca-Cola นั่นเองนะสำหรับการ์ดนี้นะคะ จากที่ไปอ่านหาข้อมูลมาเมื่อกี้นะคะ มันคือการ์ดที่บอกแบบเป็น number limited ของเครื่องเครื่องนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นหมายเลข 9496 นะ แต่งงเหมือนกันว่า เอ๊ะ 6,000 ชิ้นทำไมมันขึ้นด้วยเลข 9 นะ อาจจะต้องเดี๋ยวไปดูเรื่องตัวเลขกันอีกทีว่าเป็นยังไงนะคะ แต่นี่มันเป็นการ์ดแบบการันตีของเรา 1 อันอยู่ตรงนี้นะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็เป็นเข็มจิ้มซิมนั่นเองนะ ซึ่งยังหาทางเอาออกมาไม่ได้นะคะ เป็นว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ น่ารักมาก แล้วด้านบนตรงนี้เอาออกมาแล้วนะคะสำหรับเข็มจิ้มซิมนะ นี่มี detail อีกนะคะ เข็มจิ้มซิมเหมือนเป็นแบบฝาจีบแบบนี้เลยอุ๊ยน่ารักมาก คือ detail แบบทุกรายละเอียดมากๆเลยนะ อันนี้น่ารักมากๆนะคะ ที่เก็บก็คือสวยงามเลยอ่ะใส่ลงไปเรียบร้อยอ้อด้านหลังยังมีเขียนอีกนะคะว่า is the real thing นะคะ Coca-Cola นี่โห detail ทุกชิ้นส่วนจริงอ่ะถือว่าคุ้มค่าเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ มาดูที่ตัวเครื่องกันต่อนะคะะกลับมาเจอหน้าน้องเรียวเหมียวของเรานะ เดี๋ยวเรามาดูอย่างละเอียดกันดีกว่าว่าธีมของเขาเป็นยังไง อย่างที่เมื่อกี้ไม่เห็นคร่าวๆก็คือในส่วนของไอคอนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบเป็นธีมของเขาเลย มีความแบบดำแดงนะคะ คุมโทนสวยมาก น่ารักมากๆเลยนะ นี่ตรงการตั้งค่านะคะ รูปเครื่องการตั้งค่าของเราก็คือเป็นฝาจีบเลยนะอุ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปนะ นอกจากธีมที่เขามีแล้วมันมีเสียงพิเศษด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะ อันแรกเดี๋ยวไมค์ขอเปิดเป็นเสียงเรียกเข้าให้ฟังก่อนนะคะ เสียงเรียกเข้านะคะ ชื่อว่า Cola Official Music นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่ เป็นเสียงที่แบบว่าเราต้องเคยได้ยินแน่นอนเลยนะสำหรับเสียงนี้นะ ต่อไปเสียงแจ้งเตือนอุ๊ยอันนี้ชอบชอบมากนะ feel แบบ ASMR มากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาลองกดให้ฟังกันนะคะ อันแรกชื่อว่า Cola Official Music อีกเช่นกัน อันนี้ก็เป็นเสียงแจ้งเตือนได้ด้วย และถัดมานะคะจะเป็น Open Happiness นะ ก็คือเสียงเปิดขวดนั่นเองนะ ฟังอีกที วิชอบเสียงนี้มากเลยนะเสียงถัดมานะคะเป็น Cola Bubble นะคะ วิเป็นเสียงแบบฟองแบบฟูขึ้นมานะให้ฟังอีกที ชอบมากโอ้ฟังแล้วหิวเลยอะต้องไปกินซะหน่อยแล้วไหมอะเสียงขนาดนี้นะคะ ยังไม่พอนะคะ นอกจากเสียงแจ้งเตือนแล้วมีเสียงชัตเตอร์แบบพิเศษ มันต้องชัตเตอร์แบบใหม่แบบสับ เดี๋ยวจะกดให้ฟังกันนะคะ เห็นไหม เสียงเป็นแบบเหมือนแบบเปิดแบบปุ๊บออกมา คือไม่ซ้ำใครแน่นอน คือดีมาก คือชอบมากๆเลยนะคะและนี่ก็คือความพิเศษส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่า แล้วก็นอกจากเสียงชัตเตอร์ที่ไพเราะเมื่อกี้แล้วนะคะ เขาก็ยังมีอีกความพิเศษก็คือฟิลเตอร์พิเศษนะ เป็น feel แบบ 80 ให้มาอีกด้วยนะคะ มีถึง 3 ฟิลเตอร์พิเศษเลยนะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็นชื่อว่าสยามนะคะ จะให้ feel แบบยุค 80 จริงๆนะ แล้วก็มีคำว่าสีแบบโค้กยุค 80 นะฟิลเตอร์อันถัดมา และสุดท้ายจะชื่อว่าป๊อปยุค 90 นั่นเองนะคะ คือโทนสีแบบแปลกใหม่มากๆเลยนะ ฟิลเตอร์นี้เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูภาพตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ ลูกเล่นถัดมานะคะก็คือขณะชาร์จนะเขาก็มีความน่ารักอีกเช่นกันนี่พอเสียบไปปุ๊บ จะเป็นเหมือนแบบฟองของโค้กนะคะขึ้นมาแบบรวมตัวกันอะเป็นก้อนนะระหว่างที่เราชาร์จอยู่ก็คือสวยงามมากๆเลยนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลย มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะสำหรับความพิเศษของ realme 10 Pro 5G Coca-Cola Edition นะ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของดีไซน์นั่นเองนะ รวมถึง packaging กล่องต่างๆ ก็คือสวยงามอย่างที่เราได้พูดถึงมาทั้งคลิปนี้เลย มีความใช้สีที่เป็นเอกลักษณ์ดำแดงนั่นเองนะคะ ลูกเล่นต่างๆ คือสวยงามมากจริงๆสำหรับ detail ของตัวเครื่องนะคะ นอกจากนั้นก็คือความพิเศษในเรื่องของธีมการใช้งานนะคะ นอกจากภาพที่สวยงามแล้วก็ยังมีในเรื่องของเสียงอีกด้วย แล้วก็มีฟิลเตอร์การถ่ายภาพสีแบบ 9080 ให้มาด้วยนั่นเองนะคะสำหรับอันนี้เนาะ นอกจากนั้นก็ยังมีน้องนี่ด้วยนะคะ น้องเรียวเหมียวนะคะ น่ารักมากๆเลยนะทาสแมวอย่างเราเนี่ยถูกใจแน่นอนก็จะได้น้องคนนี้มาด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือเขาเป็น limited ที่มีวางจำหน่ายแค่ 6,000 ชิ้นทั่วโลกเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นได้ความเก๋อย่างแน่นอนในการถือจับไปที่ไหนนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นี้ก็สามารถเอามาตกแต่งเพิ่มเติม เพิ่มความเก๋เข้าไปได้อีกนั่นเองนะคะ ในส่วนของสเปคของตัวเครื่องนะคะ ก็ใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon 695 นะ แล้วก็ให้แรมมาถึง 8 กิกเลย ROM 128 กิกอีกด้วยนะคะ นอกจากนั้นแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมให้ชาร์จไวมาเรียบร้อยเลย 33 วัตต์นะคะ หน้าจอนะคะได้ refresh rate สูงถึง 120 เฮิร์ตซ์อีกด้วยนะ ส่วนกล้องหลังเนี่ยก็ความละเอียดสูงสุดถึง 108 ล้านพิกเซลเลยนะ คือจุใจมากๆเลยนะคะสำหรับสเปคอันนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายกับราคาเนี่ย อันนี้มายังไม่สามารถ confirm ได้ แต่ว่ารู้มาคร่าวๆนะคะ ว่าราคาน่าจะอยู่ในช่วง rate ประมาณ 12,000 บาทนะคะ ถือว่าน่ารักเลยนะ แต่ว่ามีเข้ามาจำหน่ายในไทยอย่างแน่นอน ส่วนช่องทางต่างๆเนี่ยขอให้รอติดตามนะคะ ถ้าเกิดเดี๋ยวเราทราบเราจะมาอัปเดตให้นะคะ ไว้ที่ description ด้านล่างละกันนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็กดติดตามกันเอาไว้ได้เลยนะคะ ยังไงถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ใครยังไม่กดติดตามเนี่ยกดตามให้กับพวกเราด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้พบกันใหม่ค่ะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย